ที่จะข้ามจากฝั่งเมืองนะครับ ไปยังทางตอนเหนือแล้วก็จะไปที่วัดกุดีทอง ผมมาเริ่มที่ลำน้ำลพบุรีเพราะว่า อยากจะเล่าถึงเรื่องราวนะครับตอนที่ขุนวรวงศาและก็แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ถูกลอบปลงพระชน ก็อยุธยาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ครองราชย์ต่อเนื่องเรื่อยมาในราชวงศ์สุพรรณแต่ว่ามันจะมีสะดุด ในช่วงพระชัยกับพระเทียนนะครับ หลังจากที่พระชัยราชาสวรรคตนะครับ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ก็ลอบเอ่อ รักใคร่กับขุนวรวงศาธิราช แล้วก็ตั้งขุนวรวงศาธิราชนะครับขึ้นเป็นกษัตริย์ในที่สุด ค่อยๆที่จะยึดอำนาจในพระราชวังแล้วต่อมาก็รวมถึงอำนาจในการบริหารบ้านเมืองนะครับ ก็เลยทำให้มีฝ่ายที่พยายามที่จะคิดลอบปลงพระชนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือขุนพิเรนทรเทพนะครับแล้วก็พรรคพวก ขุนพิเรนทรเทพเนี่ย ที่จริงต่อมาก็คือสมเด็จพระมหาธรรมราชานะครับซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระนเรศวรด้วยนะครับ ที่จริงก่อนจะลอบปลงพระชนเนี่ยก็มีการเสี่ยงเทียนก่อนนะครับ คือให้เทียนเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นเทียนของขุนวรวงศา ส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แล้วก็มีการเสี่ยงเทียนกันที่จริงการเสี่ยงเทียนวันนั้นเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีนะครับ มีพระมหากษัตริย์ ถึงสองพระองค์นะครับก็คือทั้ง สมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งขณะนั้นเป็นขุนพิเรนทรเทพ แล้วก็สมเด็จพระมหาจักรพรรดิซึ่งขณะนั้นเป็นพระเทียนราชาอยู่ในพระอุโบสถ เพราะฉะนั้นบารมีนะครับของกษัตริย์สองพระองค์เนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าบอกได้เลยว่า จะต้องแบบสว่างกว่าเทียนของขุนวรวงศาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เทียนของขุนวรวงศาเนี่ยดับลง ก็ คลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเส้นทางลอบปลงพระชน คือการลอบปลงพระชนเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ก็มีข่าวว่ามีช้างเผือกเนี่ย เข้ามาใกล้พระนคร เข้ามา บริเวณใกล้ๆกับพระเนียดนะครับ เสร็จแล้วขุนวรวงศาธิราชที่เป็นกษัตริย์เนี่ย ก็สนใจที่จะไปคล้องช้างนะครับ ท่านก็เลยตัดสินพระทัยในการ นั่งเรือนะครับเสด็จไปพร้อมกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นะครับแล้วก็พระโอรส ก็ น่าจะลงตรงบริเวณ ประตูที่อยู่ทางเหนือของพระราชวังนะครับแล้วก็ไปตามลำน้ำลพบุรี เสร็จแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปที่คลองสระบัวนะครับคราวนี้จากคลองสระบัวเนี่ยน่าจะเลี้ยวขวา แล้วก็ไปชนกับคลองบางปลาหมอเสร็จแล้วก็ถูกล้อมลอบปลงพระชนที่นั่นนะครับ แต่คราวนี้จุดที่มันเลี้ยวขวาที่เป็นคลองลัดไปชนกับคลองบางปลาหมอเนี่ย ปัจจุบันนี้เวลาไปดูในแผนที่เนี่ยมันมีประมาณ สองถึงสาม จุดนะครับคือจุดบนจุดกลางจุดล่าง ก็อยากจะไปสำรวจ ให้มันแน่ชัด ว่าจะเป็นตรงไหนแน่นะครับที่พระองค์เนี่ยถูกลอบปลงพระชนนะครับก็ในการสำรวจคราวนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากการสำรวจจากเอกสารก่อนนะครับ ก็คือจะดูในพงศาวดารแต่ว่าจะใช้พงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรนะครับ เพราะมันจะมีรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถัดจากนั้นก็จะลองดูแผนที่ ดาวเทียม ของ Google นะครับ เพื่อที่จะดูร่องน้ำความเป็นไปได้ว่าตรงไหนที่มันจะมีร่องน้ำอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว เราลองมาประเมินกันอีกทีหนึ่งว่าจุดไหนนะครับที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรือพระที่นั่งเนี่ยหักเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็จะไปชนกันกับหรือว่าไปเจอกันกับ เรือของฝ่ายขุนพิเรนทรเทพที่กำลังซุ่มอยู่นะครับ อันนี้เป็นพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรนะครับ ในแผ่นดินขุนวรวงศาธิราช ก็จะมีช่วงท้ายของแผ่นดินนะครับ ที่หลังจากที่ มีการ เสี่ยงเทียนนะครับ จนกระทั่งผ่านไปสิบห้าวัน ทางกรมการเมืองลพบุรีก็บอกว่า มีช้าง นะครับ เข้ามา ติดแถวพระเนียด พระเจ้าอยู่หัวนะครับก็เลยตั้งใจที่จะไปจับช้าง สั่งให้มีตราขึ้นไปว่าให้กรมการ จับเสีย อยู่มาประมาณเจ็ดวัน โขลง ชักหกเถื่อน เข้ามาทางวัดแม่นางปลื้ม เข้าพเนียดวัดซอง สมุหานายกกราบทูลตรัสว่าพรุ่งนี้ เราจะไปจับ ครั้นเวลาค่ำขุนพิเรนทรเทพ จึงสั่งหมื่นราชเสน่หา ให้ออกไปคอย ทำร้ายมหาอุปราชอยู่ที่ท่าเสือ พอพระยาพิชัยพระยาสวรรคโลกลงมาถึง ขุนพิเรนทรเทพ จึงสั่งให้บอก โดยความลับ พระยาพิชัยพระยาสวรรคโลกดีใจ ซุ่มซ่อนอยู่ที่คลองบางปลาหมอ นี่นะครับ ซ่อนอยู่ที่คลองบางปลาหมอ เช้าตรู่ขุนวรวงศาธิราช กับแม่ศรีสุดาจันทร์และก็ ราชบุตร ทางพระศรีสินก็ลงเรือพระที่นั่ง ตรงมาที่คลองสระบัว ขุนอินทรเทพก็ตามประจำมา ฝ่ายขุนพิเรนนะครับ และพวก ก็ออกสกัด ขุนวรวงศาร้องไปว่าเรือใครตรงเข้ามา ขุนพิเรนก็ร้องว่าจะมาเอาชีวิต ก็เร่งฝีพายแล้วขนาบเรือพระที่นั่ง ช่วยกันรุมจับขุนวรวงศาและก็แม่อยู่หัว รวมถึงบุตรฆ่าเสีย เอาศพไปเสียบประจานไว้ที่วัดแร้ง แต่ว่าพระศรีสินเอาไว้ ขุนวรวงศาจึงอยู่ในราชสมบัติได้ทั้งหมดห้าเดือนนะครับ คือเนื่องจากว่า คลองสระบัวเส้นนี้นะครับ กับคลองปลาหมอเส้นนี้ มันเป็นลำน้ำสองเส้นที่มันขนานและมันอยู่ชิดกันมาก เพราะฉะนั้นมันก็มีลำน้ำที่มัน ไหลมาผูกกันเนี่ยอยู่หลายจุดมันไม่ใช่จุดเดียว นะครับมันมีอยู่หลายจุด วัดแร้ง ก็อาจจะมีลำน้ำมาสบกันได้ อันนี้เป็นวัดเสลี่ยงนะครับตรงข้ามวัดเสลี่ยง ก็อาจจะมี แนวลำน้ำ ที่สามารถมาผูกกันได้ระหว่างคลองสระบัวกับคลองปลาหมอ เพราะนั้นมันจะมีสองสามจุดนะครับ คราวนี้เราก็ไม่รู้นะว่าในตอนนั้นเนี่ย ตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ย เรือมันจะ เลี้ยวขวา ที่ตรงแยกไหน นะครับ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะครับ คือถ้าสไลด์ขึ้นไปเนี่ย จะเห็นได้ว่า ทางด้านบน ของจุดเนี้ยก็จะเป็นแนวคลองปลาหมอ นะครับที่เห็นเป็นสี ดำๆอันเนี้ย คือแนวคลองปลาหมอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เราอยู่จุด นะครับที่ อยู่ทางด้านล่างนะครับของคลองปลาหมอ ไม่แน่ใจว่าในอดีตเคยมีร่องน้ำเดิม จากข้างบนเนี่ยลงมาถึงข้างล่างตรงนี้หรือเปล่า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดหน้าพระเมรุนะครับ มาเริ่มที่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยว คิดว่าจะเดินเลียบคลองสระบัวไป ตรงนี้ก็จะมีทางจักรยานนะครับ ที่ทางจังหวัดร่วมกับทางกรมศิลป์นะครับเขาทำเป็นทางจักรยานเอาไว้ แล้วก็เป็นทางคนเดิน เลียบ ลำน้ำโบราณนะครับเส้นนี้ก็คือคลองสระบัว คราวนี้ที่ผมตั้งใจจะเดินเลียบไปเลยเนี่ยเพราะว่า เนื่องจากว่าคลองสระบัวกับคลองบางปลาหมอเนี่ยมันเป็นคลองที่มันเหมือนกับคู่ขนานกันอ่ะ แล้วมันก็จะมีจุด ที่ลำน้ำเนี่ย มันสบกันเนี่ยหลายจุด เพราะฉะนั้นเรือพระที่นั่งเนี่ยอาจจะเลี้ยวขวาที่จุดไหนก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจุดที่วัดเสลี่ยง จุดที่จะไปวัดแร้งหรือว่าจุดที่จะไปวัดเจ้าย่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรือพระที่นั่งคราวนั้นเนี่ยเลี้ยวขวาที่จุดไหนนะครับ แต่ว่าที่คิดว่ายังไงก็ต้องเลี้ยวขวาเพราะว่า พอเลี้ยวขวาไปใช่ไหมครับมันก็จะไปเจอ คลองบางปลาหมอ ซึ่งตอนนั้นขุนพิเรนก็จะซ่อนอยู่ ตอนนี้นะครับเดินมาถึงตรงจุดที่ ใกล้จะถึงจุดที่มันสามารถมีร่องน้ำเลี้ยวขวาไปได้แล้ว เดี๋ยวเดินต่อไปอีกสักนิดนึงนะครับ โอเคจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เหมือนกับมีร่องน้ำที่จะเลี้ยวขวาไปได้ ก็คือจุดนี้ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเหมือนกับที่รกร้างอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับที่เรือพระที่นั่งอาจจะเลี้ยวขวาเข้าไป แล้วก็ไปชนกับคลองบางปลาหมอ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับไปดูจุดที่สอง เดี๋ยวให้เดินตรงไปตรงนี้เนาะแล้วก็จุดสังเกตคือ
ใช่ครับเอ่อมันจะมีมันจะมันจะมีคลองอยู่ใต้สะพานนี่แหละมันจะเป็นร่องน้ำใต้สะพาน
เออเออลองดูบ้านตาหมีก็ได้
แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ลองเลี้ยวขวาไปประมาณสักร้อยเมตรจะเป็นร้านค้า
เลี้ยวขวาไปสักร้อยเมตรจะเป็นร้านค้า
อ่าใช่ร้านร้านค้าร้านค้าจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็จะเป็นถนนเข้าบ้านลองพี่ลองไปดูตรงนั้นดู
ครับ
เออบ้านตาหมีอะนะ
แล้วตอนนี้จะเป็นโคกโคกเก่าเหมือนกัน
พอดีตรงนี้ทางขวามันจะมีสะพานนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปตามเส้นนี้ บางทีสะพานเหล่านี้มันจะสร้างคล่อมลงไปบนที่สาธารณะหรือว่าที่หลวงนะครับ ซึ่งแต่เดิมมันอาจจะเคยเป็นลำ ลำน้ำเก่าก็เป็นไปได้อยู่นะครับ แล้วก็อาศัยว่าความมันเป็นลำน้ำเก่าเป็นที่หลวงไม่มีใครเข้ามาใช้ ก็มีการสร้างเป็นทางเดินเรื่อยมานะครับ พอต่อมาก็พัฒนาจากทางเดินที่เป็นไม้ก็กลายเป็นปูน ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปตามเส้นทางนี้
อ้อเห็นเขาบอกแม่ผัวนะ แม่ของแม่ผัวนะ
เขาบอกว่ายังไงเหรอครับ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะไม่มีสะพานไม่มีอะไร มัน มันเป็นไอ้เนี่ยเป็นคลองน้ำมันก็เที่ยวมานะเวลาน้ำมันท่วมมันเห็นเขาบอกมันก็เที่ยวมาแล้วก็มันก็ เขาก็พายเรือมาขายของกันแถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี่ยแหละ ไปเรื่อยๆเขาขายของกันเขาบอกนะ
อืม อันนี้ผม เดิน ขึ้นสะพานมานะครับ ข้ามคลองสระบัว แล้วมันก็จะมีเหมือนกับทางเดินเล็กๆนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นสะพานไม้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาทำเป็นสะพานปูน สะพานอันเนี้ยมันจะเชื่อม จากจุดที่เราอยู่เมื่อกี้นะครับ คือคลองสระบัวเนี่ยไปออกบริเวณถนน ที่จะไปวัดแรงได้นะครับ แล้วก็ไปคลองบางปลาหมอได้ แต่ว่า พอดีเมื่อครู่อ่ะผ่านแล้วได้คุยกับคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ที่เขามีบ้านอยู่ติด กับทางเดินเส้นนี้นะครับ เขาเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นสะพานไม้ แล้วก่อนที่จะเป็นสะพานไม้ก็มี เรื่องเล่าว่าเอ่อคือแม่ของเขาเล่าว่าเมื่อก่อนมันจะมีเรือเข้ามาได้ เหมือนกับเป็นลำน้ำแล้วก็มีเรือเข้ามาได้ นะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาทะลุถนนที่ จะไปออกวัดแรงได้ ที่จริงถ้าเดินตรงต่อไปอีกก็จะเจอคลองบางปลาหมอนะครับ เมื่อกี้สะพานที่ข้ามนะครับ คือจุดนี้ นะครับ ที่จริง ด้านเหนือขึ้นไปเนี่ยก็ยังมีอีกจุดหนึ่ง ก็คือจุดนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มันไม่ค่อยเหลือร่องรอยอะไรมากแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่เห็นอะไรมากเท่าไหร่ ถ้าเป็นจุดทางด้านเหนือขึ้นไปเนี่ย อันนี้จะตรง จะใกล้กันกับวัดเจ้าย่ามากขึ้นไปหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าถัดไปทางขวาเนี่ยก็จะเป็นวัดแร้งพอดี นะครับ ก็สรุปว่าโดยภาพรวมอ่ะ คือ เนื่องจากว่าคลองสระบัวปัจจุบันเนี่ยเขาลาดดาดคอนกรีตไปเกือบหมดนะครับเพราะฉะนั้นลำน้ำเก่าเนี่ย ที่มันจะเป็นปากลำน้ำเนี่ยที่ไปเชื่อมกับคลองบางปลาหมอก็เลยเห็นไม่ชัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถึงมันจะมีเนี่ยมันจะกั้นถูกกั้นด้วยที่ดินเอกชนนะครับที่มาปลูกบ้านแล้วก็ทำให้ลำน้ำเนี่ยมันคดเคี้ยว ลำน้ำในอดีตเนี่ยมันคงเป็นสาแหรก นะครับที่มันมีหลายเส้น เป็นสาแหรกที่มีหลายเส้น แล้วก็เส้น นี้ก็เหมือนเป็นสาแหรกหนึ่งนะครับ เป็นสาแหรกหนึ่งที่ ยังเป็นทางน้ำอยู่แล้วก็ปัจจุบันเนี้ย ทางหลวงเขาก็เลยมาทำเป็นสะพาน แรกทีเป็นสะพานไม้ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นสะพานคอนกรีตนะครับ แล้วก็ สาแหรกลำน้ำพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นล่างเส้นกลางหรือว่าเส้นบนเนี่ย มันจะไป ชนกับคลองบางปะหมอที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเส้นล่าง อันนี้คือเส้นกลาง อันนี้คือเส้นบน สาแหรกเหล่านี้นะครับมันจะไปชนกับคลองบางปลาหมอที่อยู่ตรงนี้ คราวนี้เส้นบนเนี่ย ถ้าไปดู ตรงคลองเนี่ยจะไม่เห็นชัด แต่ว่าพอมาดูตรงถนนเนี่ย จะเห็นว่ามีคลองจากตรงนี้ ไปชนที่คลองบางปลาหมอเนี่ยยังค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งตอนนี้ผมจอดรถอยู่ตรงใกล้ๆกับปากคลองตรงนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงจากรถแล้วก็ไปดู ตรงจุดนี้กันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่จะตรงกับเส้นบนนะครับ เมื่อกี้ที่เราเดินไปตามสะพานไม้นั่นคือสะพานปูนนั่นคือเส้นกลาง อันนี้คือเส้นบน นะครับเส้นตรงนี้จะใกล้กับวัดแรงที่สุด ถ้ามอง จากถนนเนี่ย ถ้าใครมาตามถนนนะครับ ก็จะเห็นว่า ทางฝั่งคลองปลาหมอเนี่ย มันจะมีที่ที่มันเป็นที่ต่ำแล้วก็จะเห็นเป็นแนวเป็นทางน้ำอะฮะ ยาวไปเรื่อยเลยนะครับยาวจนกระทั่งไปชนกับคลองบางปลาหมอตรงนู้นเลย แล้วก็ คลองเส้นนี้ ยังผ่านวัดร้างอีกวัดหนึ่งด้วย นะครับ ยังผ่านวัดร้างอีกวัดหนึ่งด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน วัดแร้งนี่หลายคนน่าจะเคยมาแล้วนะครับ แต่ว่า คราวนี้เราไหนๆก็ตามรอยมาตั้งแต่ต้นแล้ว ก็ไปให้ถึงจุดเลยก็ได้ ข้างในก็ยังเปลี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่แนะนำ ให้เข้ามาดู ถ้าเกิดว่า ไม่ได้สนใจจริงๆ หรือว่าไม่ได้มากันหลายคน ในวัดนี้นอกจากวัดแร้งมันยังมีวัดไลสอนะครับ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง โคกที่เห็นขวามือเนี่ยนะครับ คือวัดแร้ง ก็เหมือนกับเป็น อาคารนะครับ อาจจะเป็นพระอุโบสถ ไม่เห็นร่องรอยที่เป็นเจดีย์นะครับ ส่วนที่เห็นเป็นฐานคอนกรีต ขอบคอนกรีตพวกนี้ เมื่อก่อนเคยมีบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ พอไม่ทราบเขาเลยมาปลูกบ้านอยู่บนโคก แต่พอทราบนี่เขาก็ย้ายออกไปนะครับ แล้วพอผู้คนทราบมากขึ้นว่าที่นี่เคยเป็นวัดแร้ง เป็นสถานที่ที่เคย เสียบประจานแม่หัวศรีสุดาจันทร์นะครับ ก็เลยมีคนมากราบ นะครับ ทางด้านหลังจะมีลำน้ำนะครับ ที่เป็นลำน้ำลัดเชื่อมระหว่างคลองสระบัวกับคลองบางปะหมอ ก็เป็นลำน้ำเส้นบนสุดที่ผมบอกนะครับ คือลำน้ำที่มันเชื่อมระหว่างสองคลองเนี่ยมันเป็นแขนงที่มันแตกออกมาเป็นหลายเส้น ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับว่า เรือพระที่นั่งเนี่ย จะมาทางเส้นไหนใช้เส้นไหนนะครับ เส้นบนเส้นกลางหรือว่าเส้นล่าง ถ้าเชื่อว่าเป็นเส้นบนนะครับ ก็คือเส้นนี้แหละ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเดินอ้อมไปตามทางนะครับ เดี๋ยวทางมันจะวก ข้างหน้าที่เห็นเป็น ดงดง ดงวัชพืชเนี่ยนะครับอันนี้คือคลองบางปลาหมอแต่มันแห้ง จะเห็นได้ว่าทั้งขวามือของผมแล้วก็ซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะมีแนวลำน้ำนะครับคืออย่างที่บอกเมื่อก่อน ลำน้ำบริเวณนี้มันจะแตกออกเป็นหลายแขนง แม้กระทั่งคลองที่มันเชื่อมระหว่างคลองบางปลาหมอ กับคลองสระบัวเนี่ยมันก็แตก นะครับแตกลูกออกเป็นแขนงนู่นแขนงนี่นะครับ ก็ ทั้งสองจุดเนี่ยนะครับ มันเป็น คลองที่มันเชื่อมนะครับ ระหว่างคลอง สระบัวกับคลองบางปลาหมอ แล้วก็ตรงกันข้ามนั่นก็จะเป็นวัดไหลสอนะครับ เนี่ยมาถ่ายตรงนี้จะได้เห็นชัดๆ ตอนนี้น้ำแห้งไม่มีน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าที่เราเห็นในภาพเนี่ยเมื่อก่อน ในช่วงหน้าน้ำเนี่ยก็ยังจะมีน้ำอยู่เลยนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นคลอง ที่มันเชื่อมกัน ระหว่างคลองสระบัวกับคลองบางปลาหมอนะครับ สมมุติถ้าเราจินตนาการว่าเป็นลำน้ำเส้นนี้แล้วกันนะครับคือมันมีสามเส้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลำน้ำแขนงเส้นไหน แต่ว่าถ้าจินตนาการว่ามันเป็นลำน้ำแขนงเส้นนี้นะครับเส้นที่ผ่านบริเวณใต้ของวัดแร้งพอดี ก็เท่ากับว่าเรือพระที่นั่งของขุนวรวงศาธิราชและก็แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นะครับ ก็เสด็จ มาตามลำน้ำเส้นนี้ จนกระทั่งพอมาถึงจุดนี้ นะครับ เรือพระที่นั่งก็จะมาออก ที่คลองบางปลาหมอ คราวนี้จุดที่มาออกคลองบางปลาหมอเนี่ย ก็ปรากฏว่า เรือของฝ่ายขุนพิเรนทรเทพนะครับ ก็ซุ่ม อยู่ตรงนี้ พอออกคลองบางปลาหมอปุ๊บนะครับ ทาง เรือของฝ่ายขุนพิเรนเนี่ย ก็เข้าไปขนาบ ชนกันกับเรือพระที่นั่ง เสร็จแล้วพอเข้าไปขนาบเสร็จนะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะ หนีตายกันในละแวกบริเวณนี้นะครับ แล้วท้ายที่สุด ก็สามารถ จับพระองค์ได้นะครับ แล้วก็ สังหาร หลังจากที่สังหารแล้วนะครับ ก็เลยไปเสียบประจาน ไว้ที่บริเวณโคกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยมีการสร้างวัดแร้งขึ้น แล้วก็คนรุ่นหลังก็เรียกว่าเป็นโคกวัดแร้ง ใครอยากจะตามรอยนะครับ หรือว่าลักษณะแบบท่องเที่ยวนะครับ ก็อาจจะตามรอยโดย ใช้สะพานปูนนะครับ ดูลำน้ำในส่วนของจุดกลาง เสร็จแล้วก็ เดิน ต่อไปตามถนนอีกนิดนึงนะครับ ไปทางวัดเจ้าย่า เสร็จแล้วมองขวามือก็จะเจอ ก็จะเจอลำน้ำเนี่ยที่มันไหลต่อไปเชื่อมคลองบางปลาหมอ ซึ่งถ้าใครเดินผ่านทางวัดแร้งนะครับ เข้าไปที่วัดลายสอนี่ก็จะเจอลำน้ำเส้นนี้ชัด ก็ ที่จริง ในอดีตเรือพระที่นั่งจะใช้ลำน้ำ ที่เป็นลำน้ำลัดเชื่อม เส้นไหนผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับว่าลองทำคลิปสันนิษฐานดูว่าถ้าไม่เป็นจุดบนก็เป็นจุดกลางเนี่ยที่มีความเป็นไปได้สุด แล้วก็ยังพอเหลือร่องรอยพอสมควรนะครับ อย่างน้อยก็เป็นร่องรอยที่ทำให้คนรุ่นหลังเนี่ย สามารถที่จะมาเล่าเรื่อง แล้วก็ทำให้เราทราบถึงความเป็นไป ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็พอได้อยู่ นะครับ